ในยุคดิจิทัลปัจจุบันการจัดงานกิจกรรมต้องมีแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นหัวใจสำคัญ Solusi Pro Event Solution จาก AIS 3BB Fiber ช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมืออาชีพ พร้อมมอบประสบการณ์สูงสุดแก่ผู้เข้าร่วมงานทุกประเภท หน้าหลัก https://mgrline.com/ 2 cyberbiz https://mgrline.com/cyberbiz 3 เอกสารไอที https://mgrline.com/cyberbiz/3505/start=0 เมื่อพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปทุกคนสามารถเป็นครีเอเตอร์หรือแชร์ไลฟ์สไตล์ผ่านโซเชียลมีเดียได้ทุกที่ทุกเวลาส่งผลให้กลายเป็นความท้าทายในการจัดงานทุกประเภทเช่นการแข่งขันกีฬา คอนเสิร์ต และงานสัมมนา อินเทอร์เน็ตกลายเป็นหัวใจสำคัญของการจัดงานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนา เปิดตัวสินค้า หรือกิจกรรมเฉพาะทางเช่นการแข่งขันอีสปอร์ตที่ทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตหายไปอาจส่งผลกระทบต่อผลการแข่งขันได้ ด้วยเหตุนี้ AIS 3BB Fiber ได้เห็นถึงความสำคัญของการมีโซลูชันอินเทอร์เน็ตสำรองภายในอีเวนต์จึงออกแบบบริการ Pro Event Solution ที่พร้อมส่งมอบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อการจัดงานระดับโปร พร้อมให้บรรดา organizer หรือผู้จัดงานเลือกใช้งานได้อย่างเหมาะสม 4 โซลูชันที่เหมาะกับทุกประเภทของอีเวนต์ 1. FTTX Premium อินเทอร์เน็ตความเร็วระดับกิกะบิตสำหรับงานจัดแสดงสินค้าหรือธุรกรรมออนไลน์ POS 2. Fiber Leased Line อินเทอร์เน็ตแบบเฉพาะตัวสำหรับงานขนาดกลางใหญ่หรือกิจกรรมที่ต้องการความเร็วและเสถียรภาพ 3. MPLS อินเทอร์เน็ตคุณภาพสูงสำหรับงานใหญ่ที่ต้องการความปลอดภัยสูงเช่นการแข่งขันกีฬาหรือถ่ายทอดสด 4. L2 VPN สนับสนุนการเชื่อมต่อและส่งสัญญาณจากสถานที่จัดงานไปยังปลายทาง ปิดท้ายที่ 4 L2 VPN ช่วยให้ผู้เข้าร่วมงานสามารถเชื่อมต่อโลกออนไลน์ได้อย่างไร้ขีดจำกัดตลอดเวลา Pro Event Solution ไม่ใช่แค่การให้บริการอินเทอร์เน็ต แต่คือการมอบความมั่นใจให้ผู้จัดงานด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมดูแลตลอดช่วงงานรวมถึง technology fiber optic ที่ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วโลก เพื่อให้แน่ใจว่าอีเวนต์ของคุณจะจัดได้ทุกที่ หากคุณสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ https://m.ais.co.th/k6r6pfy หรือ AIS Call Center โทร 1175 หรือ 3BB Call Center โทร 1530